กลับมาที่สนามนะครับ track ของการแข่งขันบริเวณของ grid start นะฮะ ถ้าเป็นมอเตอร์คอร์สเขาเรียก gate start ถ้าเป็นทางเรียบเขาเรียก grid start นะครับเกมการแข่งขันครั้งนี้ต้องบอกว่าน้องๆตัวเล็กๆนะครับหลายคนด้วยกันรุ่นนี้มีการ qualify ด้วยนะฮะโดยเฉพาะในส่วนของกาบ้าสปอร์ตมินิ สี่สิบเก้า ซีซี นะฮะรุ่นนี้นั้นน้องๆตัวเล็กๆนะครับกับคะแนนกับเวลาของการ qualify นะครับสปอร์ตมินิวัชริวิทย์รุ่งวรารัตน์นะครับกับเวลา สามสิบเก้า วิจุดเก้าสองแปด นะฮะต่อรอบของการแข่งขันนะครับ สามสิบเก้า วิจุดเก้าสองแปด วินาทีนะครับ แล้วก็หมายเลขสี่ห้าหกนะครับเมื่อกี้หมายเลขเก้าหมายเลขสี่ห้าหกน้องวัชริวิทย์รุ่งวรารัตน์นี่จากโรงเรียนเบญจมินทร์นะครับ ส่วนตำแหน่งที่สองหมายเลขสี่ห้าหกครับเด็กชายพัชรพลอมรอนุพงศ์นะครับ สี่สิบจุดสี่สามศูนย์ วินาทีครับจากโรงเรียนสุดใจวิทยาครับ มาเป็นตำแหน่งที่สองนะครับนี่คือหมายเลขเก้าครับวัชริวิทย์รุ่งวรารัตน์นะครับ จากโรงเรียน เบญจมินทร์นะครับ หมายเลขเก้าที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ เนี่ยฮะอายุหกขวบเท่านั้นนะครับ ส่วนเบอร์ที่เห็นในจอของเราหมายเลขสี่ห้าหกครับเด็กชายพัชรพลอมรอนุพงศ์นะครับ นี่แหละครับจากโรงเรียนสุดใจวิทยานะครับน้องเพชรนะกับเวลา สี่สิบจุดสี่สามศูนย์ นะครับโอ้โหเรียกว่าคุณพ่อคุณแม่นี่มีความประทับใจนะฮะลูกนี่แหมมองชำเลืองตามองลุงตู่ <laughs> นั่นแน่หันมองลุงตู่อีกแล้ว นี่เลยนะครับและอยู่ในตำแหน่งที่สี่นะครับสำหรับรถหมายเลขยี่สิบแปดนะครับ เด็กชายพีรวิทย์หิรัญยทิติครับโรงเรียนวัดวิจิตรการนิมิตนะครับกับเวลา สี่สิบเอ็ดจุดสองห้าเก้า วินาทีน้องแทนคุณนี่เต้นใหญ่เลยน้องแทนคุณกองเชียร์ชุดใหญ่นะฮะ สำหรับหมายเลขยี่สิบแปดนะครับตรงนี้น้องกัปตันนะครับพีรวัฒน์พีรวิทย์หิรัญยทิติหมายเลขเจ็ดสิบเก้านะครับสำหรับหมายเลขเจ็ดสิบเก้าตำแหน่งที่ห้าสำหรับเด็กชายซีต้าแซ่แต้ครับโรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษา สี่สิบสองจุดสองสองหนึ่ง วินาทีครับ สำหรับน้องซีต้านะครับ เรามาดูตรงนี้ครับกับอันดับที่หก หมายเลขเก้าสิบเก้าครับสำหรับเด็กชายณฤชนกิรติประภานะครับจากแองเกิลสิงคโปร์อินเตอร์เนชั่นแนลสคูลนะครับกับเวลา สี่สิบสามจ จุดห้าเจ็ดหก ครับหมายเลขเก้าสิบเก้าน้องน้ำอุ่นนะครับ มาอยู่ในตำแหน่งที่หก นะฮะกล้องของเรานี่ต้องวิ่งหาครับรถคันเล็กๆแล้วก็ต้องจับเบอร์หมายเลขให้เราได้ดูด้วยหมายเลขยี่สิบสองครับเด็กชายเชียเมยลีนะครับจากโรงเรียนวารีเชียงใหม่นะครับกับเวลา สี่สิบสี่จุดเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับดูตาก็รู้แล้วตาตีๆเนี่ยแน่นอนเลยนะเจียเมยลีเนี่ยตาตีไหมดูเนี่ย อุ้ยน่ารักน่ารักจริงๆนะเจียเมย เจียเมยลีนะฮะ ต้องบอกว่าน้องเป่าเป่านะฮะมาดูอันดับที่แปดครับกับหมายเลขเก้าสิบห้าเด็กชายภูริวัฒน์ชัยอารยพลครับจากโรงเรียนนครนนท์วิทยาหนึ่ง สี่สิบแปดจุดแปดศูนย์สี่ นะครับสำหรับหมายเลขเก้าสิบห้าน้องณดลนะฮะ อันแน่ มีให้หัวใจนั่นพี่สาวโอ้นั่นใครอ่ะโอ้โหกองเชียร์ชุดใหญ่ฮะ โอ้โหดิ้นกันใหญ่ไม่รู้เชียร์หรือว่าสนุกกันแน่นะนี่คือความสุขของเด็กๆเมื่อมาสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตครับก็มีสันทนาการให้เด็กๆนะฮะคลายเครียดนะครับหลังจากที่ต้องบอกว่าไปเรียนก็อาจจะมีความเครียดบ้างพอมาสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตก็มีความสุข นะฮะเราต้องให้เด็กนี่ชอบหมายเลขหกสิบสามครับในอันดับที่สามสำหรับเด็กชายมีดีมากช่วยนะครับจากโรงเรียนธิดาแม่พระสุราษฎร์ธานีนี่ครับ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ วินาทีครับ น้องมีดีมากช่วยนะครับอยู่อันดับที่สามสำหรับหมายเลขหกสิบสามครับ กระบ้าสปอร์ตมินินี่เราย่อสนามลงมานะครับกับระยะทางทั้งมวลทั้งสิ้นเนี่ยเพียงสี่กิโลเมตรกับของการแข่งขันห้ารอบนะครับตรงนี้ก็คุณพ่อนั้นก็ต้องสื่อสารกับคุณลูกต้องบอกว่าเด็กๆนี่กว่าจะให้ ฟัง คำสั่งแล้วเข้าใจ ในการขับขี่แล้วก็ต้องเข้าใจกฎของสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์ด้วยเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะการอธิบายกว่าจะให้เด็กนี่รับฟังนะฮะต้องใช้ทั้ง จิตวิทยาในการพูดคุยด้วยเนาะคุณนัทมีลูกป่ะ
มีครับ
ชื่ออะไรฮะ
ตะวัน
ฮันแน่ ลูกชายลูกสาวฮะ
ลูกสาวครับ
น่ารักป่ะ
น่ารักที่สุด
<laughs> ก็คงจะน่ารักแบบตัวเล็กๆแบบนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าโตโตแล้วครับ
อ๋อเป็นสาวแล้ว
จ้ะ
โอ้ก็ไปอีกแนวหนึ่งเนาะความน่ารักของลูกเรา
ก็นี่ไงเด็กๆเขาก็มา
นะครับ
ฝึกตั้งแต่เด็กๆในเรื่องของกฎและกติกาก็จะกลายเป็นเรื่องของการซึมซับ
ครับ ครับก็เพราะว่า ในเด็กในวัยนี้เนี่ยห้าขวบเจ็ดขวบเนี่ยมันไม่ธรรมดานะคุณนัทนะ
ฮะ
หกขวบเจ็ดขวบนะฮะมีต่ำสุดก็หกขวบ
ครับ
นะฮะหมายเลขเก้าหมายเลขยี่สิบสองนะเป่าเป่าโชว่านะครับเพราะว่าเด็กในการสื่อสารนี่กว่าจะให้เขารับฟังเราแล้วก็กว่าจะให้เขาได้เข้าใจในเรื่องของกติกาไม่ว่าจะเป็นการออกสตาร์ทหรือกฎข้อบังคับต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งใน pit lane เราอย่าไปขี่รถมอเตอร์ไซค์เล่นนะอะไรเนี่ยนะรอบๆสนามก็ต้องระมัดระวังในอุบัติเหตุด้วย
ครับ
เราดูแลตลอดทุกขั้นตอนนะครับหมายเลขเก้าครับ น้องโชวาหกขวบครับจากโรงเรียนเบญจมินทร์ Qualify มาตำแหน่งที่หนึ่งด้วย นะครับ qualify มาตำแหน่งที่หนึ่งด้วย กล่องที่เห็นอยู่บนสปอยด้านบนนั้นก็เป็นทรานสปอนเดอร์จับเวลารถแข่งนะครับ ติดอยู่ในจุดเดียวกันทั้งหมดเนื่องจากรถมันเล็กนะไม่รู้จะไปซ่อนตรงไหนเหมือนกัน <laughs> ทรานสปอนเดอร์ที่ติดนี่สำคัญเลยนะครับเพราะหมายเลขนี่ ลุงตู่นี่มองไม่ทันเหมือนกันหมายเลขตัวเล็กๆมาก นะฮะตัวเล็กมากผมก็ใช้วิธีอ่านจากคอมพิวเตอร์นะครับใช้วิธีอ่านจากคอมพิวเตอร์จาก ไม่ว่าจะเป็น Best Lap Time หรือว่าในส่วนของการแข่งขันตำแหน่งด้วยนะไม่มีทรานสปอนเดอร์ตรงนี้ก็รายงานท่านผู้ชมลำบากเหมือนกันพอรถก็เล็กหมายเลขรถก็เล็กนะครับคนขี่ก็ตัวเล็ก เล็กทุกสัดส่วนเลยจริงๆนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณนัทคนเบื้องหลังและ บิ๊กบอสสราวุฒิจิรังคานนท์นะครับนายกบิ๊กบอสมาร่วมบรรยาย ช่วยไปได้เยอะวันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะ สิบสี่นาฬิกานะครับเป็นสนามที่สี่ของการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing ทุกคนจะมาเก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยเหมือนเดิมเวลาเดิมครับ
ครับ และนี่ครับ warm up lap ไปแล้วหนึ่งรอบครับ และตอนนี้ทุกคนก็มาพร้อมกันอยู่ที่ grid start
เอาละครับ ทุกๆขั้นตอนของเด็กๆตรงนี้ต้องบอกว่ายุวชนตัวเล็กๆนะครับการสื่อสารนี่สำคัญนะฮะกว่าจะให้เขาได้เข้าใจตรงนี้เนี่ยต้องให้ผู้ปกครองต้องแปลความหมายว่าพูดไปก็เล่นไปฮะถามดาวตอบเดือนถามเดือนตอบตะวัน <laughs> บางคนนะครับเหมือนกับน้องนีโม่ที่ไปแข่ง เอ็ม เอ็กซ์ จี พี นะขณะนี้อ้าวเอาละครับ เดี๋ยวก็รู้ครับจะมีการ jump start หรือเปล่านะครับเด็กๆก็ยอมรับในกติกานะครับถ้าหาก jump start ก็มีการบวกเวลาเข้าไปด้วย นะฮะก็อยู่ที่ดุลยพินิจของนายสนามด้วยของผู้ควบคุมการแข่งขันด้วยนะครับโดยคุณสุพัฒน์จบางงามแล้วก็คุณอนวัฒน์หงพงศ์นะครับก็จะปรึกษาหารือว่าเอ๊ะน้องมีเจตนาจะ jump start ไหมอะไรต่างๆก็ให้เขาได้เรียนรู้นะครับเพราะว่าไม่ได้ให้มุ่งหวังอยู่ที่ชัยชนะเพียงอย่างเดียวนะครับนี่คือชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ครับสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิต นะครับ ตอนนี้รถเข้าไปหนึ่งรอบสนามของการแข่งขันนะครับ รถผ่านทรานสปอนเดอร์เวลาก็จะขึ้นมานะครับ เวลาที่มาตรงนี้ในหนึ่งรอบของการแข่งขันนะครับ เอาละครับที่นำอยู่โอ้โหตัวเล็กมาก น่าจะเป็นหมายเลขสี่ห้านะครับพัชรพล อมรอนุพงศ์หรือเปล่า โอ้หมายเลขท่านผู้ชมก็ จอที่ผมมองนี่ก็ไม่แตกต่างท่านผู้ชมถ้าไม่ได้ดูมือถือนะฮะถ้าดูจากจอมอนิเตอร์ก็เหมือนดูทีวีด้วยกันนี่แหละฮะภาพก็เบอร์เบอร์ชัดๆเหมือนเหมือนกันไม่แตกต่างนะครับแต่ในบางครั้งผมเองก็ต้องใช้การสังเกตจากชุดแข่งของนักแข่งบางทีชุดแข่งก็จำไม่ได้เหมือนกัน นะฮะนี่ฮะหมายเลขสี่ห้าครับสำหรับเด็กชายพัชรพลอมรอนุพงศ์ครับมาเป็นคันแรกตามด้วยน้องมีดีครับตำแหน่งที่สอง และตำแหน่งที่สามนะครับหมายเลขเก้าเอาละครับ มาถึงตรงนี้ครับ ทิ้งโค้งที่เห็นในจอของเรานะครับเมื่อสักครู่นี้หมายเลขเก้าไม่ดีมักช่วย ผ่านมาครับ แสงยัง แสงแล้วหมายเลขสี่ห้าโดนแพง หมายเลขเก้าห้าหรือเปล่านะครับ อ่าดูกันอีกทีครับอ้าวมีแซงคืนครับ พอถึงโค้งแรกมีแซงคืนเหมือนกันโค้งสุดท้ายมีแซงคืนครับ เอาละครับหมายเลขเก้าห้าภูริวัฒน์อ่าหมายเลขเก้าเก้านะครับณฤชนกิรติประภานะครับ ในจอของเราคือหมายเลขเก้าเก้า นะฮะในมอนิเตอร์นะครับส่วนหมายเลขเก้าสิบห้าภูริทัศน์ชัยอารยพลนะครับอยู่ตำแหน่งที่สองหมายเลขยี่สิบสองอันดับที่สามครับเจียเมยหลีหรือเปล่า อ้าว ตำแหน่งก็มีเปลี่ยนตลอดนะครับผ่านไปแล้วสามรอบของนฤชนนะครับ หมายเลขเก้าสิบเก้า กิรติประภาครับแองเกิลสิงคโปร์นะครับ เอาละครับ มาถึงตรงนี้ครับยาวมาเลยทีเดียวตำแหน่งที่สามหมายเลขโอ้โหไม่รู้ว่าคนรอบหรือเปล่านะครับ นี่เลยครับเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วนะครับเก้าเก้าสองสองเก้าหก เอ๊แต่มันในจอของเราเป็นหมายเลขเก้าอ้าว ไม่ใช่แล้วครับตอนนี้อยู่ที่การเช็ครอบแล้วล่ะครับ อาจจะมีการ ติดตั้งสลับทรานสปอนเดอร์หรือเปล่านะครับในส่วนของพี่เลี้ยง ยาวมาตรงนี้ครับ ทิ้งมายาวๆ โอ้ตำแหน่งที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับนี่นะครับ เอาละครับเข้าเส้นมาเรียบร้อยนี่เลยครับเป็นสีแดงๆคันนี้ครับณฤชนนะครับเด็กชายณฤชนกิรติประภานะครับ แล้วก็หมายเลขเก้านั้นอยู่ที่สามแต่ในจอมอนิเตอร์นะครับอาจจะไม่ตรงเดี๋ยวยังไงรายงานผลอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะฮะเดี๋ยวจะมีรับรางวัลรวมกับในรุ่น มินิมอเตอร์ครอสนะครับมินิมอเตอร์ครอสเราเน้นของการแข่งขันนะครับเป็นการเป็นเหมือนอนุบาลทางเรียบให้เด็กๆนั้นได้ฝึกนะครับได้รับทราบกติกาของการแข่งขันนะครับเราไม่ได้เน้นให้เด็กนั้นหวังผล กับชัยชนะมากนักนะครับ เพราะว่าในเกมการแข่งขันนั้นก็ต้องบอกว่าเด็กแต่ละคนนั้นก็อย่างที่ว่านะครับในบางครั้งข้อผิดพลาดเราไม่ได้บอกว่าตั้งใจที่จะทำผิดก็มีนะฮะบางทีบางครั้งเด็กอาจจะ เฮ้ยออกสตาร์ทแล้วเห็นไฟหรือเห็นธงหมากรุกหรือเห็นพ่อส่งเสียงเชียร์ก็ออกสตาร์ทแล้วก็มีเหมือนกันและนี่คือสิ่งดีๆนะครับที่ FMSCT Thailand Road Racing นะครับ ก็ให้เด็กๆนั้นได้มีโอกาสนะครับมาสู่สนามของการแข่งขันที่ ต้องบอกว่าเหมือนจริงเลยนะครับนี่คือการแข่งขันนะครับต้องขอบคุณครับ การกีฬาประเทศไทยครับ เอส เอ ที คิดถึงกีฬาคิดถึงกกทกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับกองทุนมุ่งมั่นพัฒนากีฬาสร้างสรรค์สังคม เอ็น เอส ดี เอฟ FMSCT ครับสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย MSAT สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย Honda ผู้นำด้านจักรยานยนต์ รถจักรยานยนต์ Honda โดยบริษัทไทย Honda Manufacturing จำกัดครับอิเดมิสึผู้นำด้านน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นโดยน้ำมันเครื่องอิเดมิสึจากบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าโดยบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด นะครับ พร้อมกับขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์ยางพิลารี่โดยบริษัทคอมโมโตจำกัดครับ ผลิตภัณฑ์ยาง ไอ อาร์ ซี โดยบริษัทอีโนเวรับเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสิงห์บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดครับผลิตภัณฑ์โชคอัพแกสซี่บริษัทสยามซัพพลชั่นอินโนเวชั่นครับวันที่ยี่สิบเก้าและวันที่สามสิบกรกฎาคมนะครับสนามแปดและสนามเก้า FMSC Thailand Motocross นะครับสนามสิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายนะครับเดี๋ยวให้เด็กๆนั้นได้นำมินิมอโตครอสนะครับนำมินิมอโตครอส มานะครับ จอยเอารายชื่อลงไปแล้วเข้าไปหาพี่หนุ่ม พี่หนุ่มเป็นคนเช็ครอบ ขอผลมาเมื่อกี้เนี่ย ไม่ตรงเลย มินิมอโตครอส สปอร์ตมินิ พี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่ม เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวให้เด็กๆได้มีการ เนื่องจากเด็กเนี่ยจะทำพิธีมอบรางวัลพร้อมๆกันสองรุ่นเลยนะฮะรุ่นนี้นะแข่งขันกันสองรุ่นเป็นมินิมอโตครอสกับสปอร์ตมินิ นะฮะต้องสองคันนี้ต้องบอกว่า นะฮะทั้งสองรุ่นนั้นก็จะได้ทำการแข่งขัน นะฮะ แล้วก็จะทำการแข่งขันห้ารอบเหมือนกันนะครับ ห้ารอบเหมือนกัน แล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวเด็กๆก็เปลี่ยนรถลงมาทำการแข่งขันนะครับเรามาดูรุ่นนี้ไม่มีการ qualify นะครับ มินิมอเตอร์ครอสเนี่ยเราใช้ จับฉลากหาตำแหน่งสตาร์ท นะครับเพราะว่าเรา qualify เฉพาะในรุ่นสปอร์ตมินิ นะครับรายชื่อก็เป็นนักแข่งเป็นน้องๆนักแข่งที่มาทำการแข่งขัน คู่ๆกันนะครับกับสปอร์ตมินิ นะครับก็จะมีทั้งหมดสิบคัน นะครับ แต่ว่าในสปอร์ตมินิมีเก้าคันนะครับในมินิมอเตอร์ครอสนั้นก็มีเพิ่มมาหนึ่งคันครับ เรามาดูรายชื่อตรงนี้กับหมายเลขรถขออนุญาตหมายเลขรถครับ หมายเลขสิบแปดครับ สำหรับเด็กชายชี้พัฒน์ด้วงกำเนิดครับน้องฟลุกจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรสงครามครับ น้องฟลุกนะฮะฟลุก จับฉลากมาตำแหน่งที่หนึ่งดีใจใหญ่เลยนะฮะ กับตำแหน่งที่สองในการจับฉลากมาตรงนี้กับหมายเลขห้าสิบแปดครับเด็กชายวุฒิกรเจริญสุวรรณยาน้องดีเซลจากโรงเรียนจินดาศึกษาครับ อ่านะฮะน้องดีเซล ถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษดีเซลดีเซล น้องดีเซลนะฮะอ่านเป็นภาษาไทยน้องดีเซล และตำแหน่งที่สามนะครับกับหมายเลข หกสิบสามครับ น้องมีดีมากช่วยนะครับหรือว่าน้องมีดีจากโรงเรียนธิดาแม่พระสุราษฎร์ธานีครับมาไกลมาก นะฮะมาไกลมากเลยทีเดียวสำหรับหมายเลขหกสิบสามนะครับมีดีมากช่วย และตำแหน่งที่สี่ของการจับฉลากนะครับรถหมายเลขห้าสิบห้าเด็กชายตรงสังคณินานนท์นะครับน้องต้าจากโรงเรียนอำนวยวิทย์ นี่ครับไอ้ที่เต้นอยู่ข้างๆนี่น้องแทนคุณนะ เต้นอย่างเดียวฮะเชียร์อย่างเดียว แทนคุณธาตุทองซาวแล้ว หมายเลขตำแหน่งที่ห้าหมายเลขเก้าสิบเก้านะครับ สำหรับเด็กชายนฤชนกิรติประภานะครับน้องน้ำอุ่นจาก Anglo Singapore International School นะครับ นี่ฮะนี่ ชนเขาเรียกว่าอะไรชนปั้น อ่านะฮะแล้วก็หมายเลขแปดสิบเจ็ดในตำแหน่งที่หกครับเด็กชายขอบฟ้าสนิทนนท์ครับน้องเทียนโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมนะครับ นี่เลยครับ เรามาดูตำแหน่งที่เจ็ดครับ หมายเลขเก้าครับ เด็กชายวรชีวิตรุ่งวรารัตน์ครับโรงเรียนเบญจมินนะครับอายุหกขวบครับน้องโชว่า โอ้โหแทนคุณนี่เชียร์ทุกคันเลยนะฮะ ดังกว่าเพื่อนนะ และดูมานะฮะหมายเลขสี่ห้าหกครับเด็กชายพัชรพลพัชรพลอมรอนุพงศ์น้องเพชรครับ จากโรงเรียนสุดใจวิทยาครับ นี่ครับเมื่อกี้อันดับที่แปดนะครับอันดับที่เก้าเป็นหมายเลขเจ็ดสิบเก้า นะครับสำหรับเด็กชายซีต้าแซ่แต้โรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษานะครับ นะฮะ ซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่เห็นนะครับเมื่อสักครู่นี้และหมายเลขสองแปดนะครับ นี่เลยนะครับสำหรับหมายเลขสองแปดเด็กชายพิรวิทย์ฮิรันทิติครับน้องกัปตันครับจากโรงเรียนวัดวิจิตรการนิมิตรครับ เรามาดูตรงนี้นะครับนี่นะฮะป้ายสามสิบวินาทีนะครับ ป้ายสามสิบวินาที เราก็มีการตัดสินในเรื่องของการ jump start ด้วยนะครับก็เรียนท่านผู้ปกครองนะครับแล้วก็มีข้อโต้แย้งประการใดก็เดี๋ยวคุยกับนายสนามแล้วก็ในส่วนของผู้ควบคุมการแข่งขันนะครับ
ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการ warm up lap ครับ นักแข่งในรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่ามินิมอเตอร์ครอส จะทำการแข่งขันกันทั้งหมด ห้ารอบสนามนะครับ ระยะทางก็ สี่ กิโลเมตร ในรุ่นนี้ก็ ต้องจับตาดูให้ดีครับ นักแข่งก็เป็นนักแข่งรุ่นเดียวกันกับรุ่นเมื่อสักครู่นี้ก็คือสปอร์ตมินิ และรุ่นนี้ก็คือมินิมอเตอร์ครอสครับ
เอาละครับตอนนี้รถแข่งทุกคันมาพร้อมบริเวณของ grid start นะครับก็เป็นผลของการจับสลากหาตำแหน่งสตาร์ท นะครับกับ กับบ้ามินิมอโตครอส สี่สิบเก้า ซีซี ตรงนี้นะครับ เอาละครับเราจะทำการแข่งขันในรอบของการแข่งขันเช่นเดิมนะครับ กับห้ารอบสนามความยาวทั้งสิ้นสี่กิโลเมตรนะครับ เรามาดูนะครับ เอาละครับหมายเลขสิบแปดชิงไขว้ขาออกไปก่อนครับโอ้โหพายขาออกแล้วก็อาศัยช่วงยาวนะของขาพายออกมาเลยนะครับสำหรับหมายเลขสิบแปด เด็กชายชียพัฒน์ด้วงกำเนิดครับ ตามด้วยหมายเลขห้าสิบห้าเสียบวงในเข้าไปก่อนหรือเปล่าหมายเลขห้าสิบห้านะครับเด็กชายตรงช้างคณิตานนท์นะครับ เอาละครับไม่รู้ละไม่รู้ละเสียบในจะขึ้นมานำหรือเปล่า น่าจะเป็นหมายเลขห้าสิบห้านะครับและก็ไม่ยอมครับ อ่าหมายเลขสิบแปดเหมือนไม่ยอมนะฮะ ดูครับไม่ยอมหรือเปล่า
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ขึ้นหรือเปล่าครับอ่า ยังยังยังสิบแปดยังนำอยู่เห็นไหมใช่ป่ะ โอ้โหดูไม่ทันเลยนะ แวบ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 อ่าไม่เป็นไรเรามีหมายเลขแปดสิบเจ็ดครับ ขอบฟ้าสนิทนนท์ครับตามด้วยห้าห้าตรงซางและเจ็ดสิบเก้าซีต้าแซ่แต้นะครับหมายเลขเก้าวชิรวิทย์ครับ เอาละครับ มีเปลี่ยนตำแหน่งแล้วครับ ตำแหน่งเปลี่ยนไปนะขอบฟ้าสนิทนงหมายเลขแปดเจ็ดนะครับ ยังคงเป็นแปดสิบเจ็ดนะครับ ถ้าในจออาจจะมองเอ้ยสองคันครับ ว่าไปเกี่ยวกันอยู่ในโค้งครับดีนะเป็นโค้งที่แบบความเร็วไม่สูงครับไม่ใช่ทางตรงนะถ้าทางตรงเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้เด็กๆนี่ขี่กันเร็วพอสมควรครับ อ่า กู้ภัยไปดูแลแล้วนะครับอ่าลุกขึ้นมาได้ยืนสองคนเลยนะครับไม่เป็นไรครับความเร็วไม่สูงครับตรงจุดนั้นโชคดีไปครับเด็กสองคนลุกขึ้นยืนเรียบร้อย ลุกขึ้นยืนสองคนเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับ ปลอดภัยดีนะฮะอ่าไม่ต้องเป็นห่วงครับอ่ากู้ภัยก็นำเด็กๆออกมาก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ หมายเลขแปดสิบเจ็ดครับ ยังคงเป็นผู้นำครับขอบฟ้าสนิทนนท์ มาเขียวมาเลยนะฮะ หมายเลขแปดสิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้ ขอบฟ้าสนิทนนท์นะฮะ นำโด่งมาเลยนะฮะ ตามมาด้วยหมายเลขหกห้าสิบห้านะครับ สำหรับ ตรงสางคณิตานนท์ครับ ในตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่สามหมายเลขยี่สิบแปดครับพีรวิทย์หิรัญยทิตินะครับ หมายเลขยี่สิบแปดนะครับ โอ้โหห้าสิบห้า สองแปด นะฮะหมายเลขสองแปดด้วยนะครับเด็กชายพิรวัตรพิรวิทย์หิรัญยทิติ นะฮะน้องกัปตันนะครับน้องต้า แล้วก็น้องเทียนนะครับตอนนี้แม่ห้าห้านี่เข้าโค้งเหมือนซุปเปอร์โมโตเลยนะ ดูครับ เข้าโค้งรถวิบากนะฮะแต่ว่าแหมเอาเข่าเช็ดพื้นด้วย แล้วก็มีน็อกรอบด้วยนะฮะโอ้โหตอนนี้ขอบฟ้าสนิทนนท์น็อกรอบเป็นหนึ่งคันครับสำหรับหมายเลขห้าหกต้องยอมให้น็อกรอบ ห้าแปดนะครับห้าแปด สำหรับ เป็นเด็กชายโอ้อ่านไม่ทันและรายชื่อตัวเล็กมาก เอาละครับหันมามองตอนนี้หมายเลขเก้าเก้าครับ นี่ครับหมายเลข แปดเจ็ดมาแล้วครับหมายเลขเก้าเก้าจะโดนน็อกรอบหรือเปล่าแปดเจ็ดนี่ยาวเข้าเส้นเรียบร้อยครับแปดเจ็ดนี่นะครับดีใจใหญ่เลยนะฮะแปดเจ็ดครับ ตามด้วยอันดับที่สองหมายเลขห้าสิบห้าครับตรงซางนะครับแล้วก็หมายเลขสองแปดนะครับอันดับที่สาม อันดับที่สี่นะครับ